วันนี้ตาลจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของสิว ผิวแห้งนะคะบางคนผิวแห้งแล้วก็ยังเป็นสิวอยู่นะคะหรือว่าผิวผสมคือมีความแห้งมากกว่าความมันอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีสิววันนี้ตาลจะมาแนะนำของเฌอนะคะว่าควรจะใช้กลุ่มไหนดีนะคะเพราะว่าจริงๆเฌอเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้แล้วค่อนข้างจะคุมมันได้ดีนะคะมีตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวพื้นเลยแนะนำเลยทาแต้มสิวเฉพาะจุดก็ได้ถ้าใครเป็นคนผิวแห้งนะคะแล้วใช้ตัวนี้คู่ไปด้วยค่ะคือเศษสูตรไฮยาเอ้ยนะคะก็จะเป็น Baby Skin Serum ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูผิวแก้ระคายเคืองแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้คู่กันเนี่ยมันจะทำให้ผิวกลับมาสมดุลได้ดีขึ้นใครที่มีปัญหาผิวแห้งลง T-zone ก่อนนะคะบริเวณที่เป็นสิวแล้วก็ลงไฮยาก็ได้นะคะคือพวกนี้ตัวเฌอเนี่ยแนะนำว่าลงบริเวณที่เป็นสิวเป็นหลักแต่ถ้าพื้นที่รอบๆนั้นน่ะรู้สึกว่าหน้ามันแห้งเราสามารถใช้ไฮยาลงได้นะคะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งก็คือโทนเนอร์นะคะตัวโทนเนอร์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยปรับในเรื่องของรูขุมขนแล้วยังช่วยคงความชุ่มชื้นหรือว่าปรับสมดุลผิวให้กลับมาปกตินะคะไม่แห้งเกินไปหรือไม่มันเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเซตนี้ก็เป็นเซตหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวนะแนะนำเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นพอเราเป็นรอยสิวเราจะใช้ตัวไหนดีนะคะรอยสิวก็จะมาตัวนี้เลยนะคะที่เขาจะใช้กันตาจะแนะนำกรณีที่สิวหายแล้วนะคะค่อยใช้ตัวเลมอนพอสิวหายแล้วถ้าเราใช้เฌอแล้วสิวหายเราสามารถใช้เลมอนลงได้นะคะมันจะให้ทั้งความชุ่มชื้นเติมร่องแบบพวกรอยสิวอะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้กระจ่างใสก็คือพวกรอยดำนะคะรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีเป็นเซตของเขาจริงๆมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้คือ Sleeping Mask นะคะ Sleeping Mask เนี่ยความชุ่มชื้นเขาจะสูงกว่าแต่หน้าที่หลักของเขาก็เช่นเดียวกันก็คือ ลดฝ้ากระนะคะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงปรับผิวกระจ่างใสในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะซึ่งตัวนี้จะใช้แค่กลางคืนเพราะมันจะให้ความชุ่มชื้นเขาก็เลยจะใช้ลงตัวสุดท้ายพอทาเสร็จแล้วเราก็เข้านอนนะคะตื่นมาก็จะได้หน้าแบบกลับมาแข็งแรงฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะจริงๆมันก็จะมีสูตรสำหรับให้ความชุ่มชื้นด้วยลืมบอกจริงๆถ้าใครเป็นคนหน้าแห้งมากนะคะแนะนำจะมีสูตรนี้เป็นสูตรสีชมพูเป็นสูตรหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันยิ่งหน้าหนาวยิ่งขายดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่ให้ความชุ่มชื้นคือปกติสีเหลืองเขาอะเวลาใช้แล้วอะหน้ามันจะแห้งนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าปรับมาความสมดุลไม่แห้งเกินไปแล้วก็ตัวนี้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้หรือใครที่แบบหน้าเป็นขุยแห้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ปรับผิวกระจ่างใสด้วยนะคะก็สูตรนี้จะเป็นสูตรหนึ่งที่แอบขายดีมากเหมือนกันเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่หน้าอากาศมันเย็นๆนะคะตัวนี้จะขายดีเลยก็ลองค่อยๆมาดูได้นะคะจริงๆเฌอมีอีกก็มีนะมีที่ช่วยในเรื่องของลดสิวแล้วก็เป็นในห่วงของเครื่องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเราควรจะใช้ตัวไหนดีแต่วันนี้ก็เน้นๆกลุ่มผิวแพ้ง่ายก่อนเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ